ยังไม่ทำงาน โอ้ถ้าถ้าอยู่เฉยๆแล้วแข็งละลายเนาะ อืม โคตรเฟี้ยวลองมาดูเกาะอื่นหน่อยสิ ว่ามันมีอะไรบนเกาะ เดี๋ยวบอกว่าเราอยู่บนไอ้นี้ อะไรนะลูกกรงเหรอ เจอแล้ว อุ้ยเจออะไรไม่รู้เป็นม่วงๆอะเป็นสับสวิก ประตูมังกรเหรอ โอเค
ใช่หรือเปล่า
เจอไม่รู้คุยกับชาวบ้านกันแล้วกัน ชาวบ้านมีอะไรฮะ อ๋อ สับสวิกสับสวิก อุ้ยบอสวะ เวละ โอ้ย มา มาโจสู้บอสคนเดียวฮะมา นี่อ่ะนี่อ่ะมาเออเฮีย เดี๋ยว เดี๋ยวไปปราบบอสกันมาเพื่อน เดี๋ยวอยู่ไหนกลับมาบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาบ้านเดี๋ยว ปะ
อยู่บ้านเนี่ย
ปะ ไปเดี๋ยวขับโล่ให้อันนึง
อะไรนะ
ขับโล่ให้อันนึง
ตามโล่เหรอ
เออ ว่าไอ้บอสตัวนั้นเราต้องใช้ดาบอย่างอื่นตี
กูว่าน่าจะมีสิทธิ์เป็นไปได้วะอยู่ข้างล่างอะ
ได้โล่ยัง โอเค เดี๋ยวตามมาแล้วเดี๋ยวพาไปตีบอส ต้องตาม
นะ
ต้องตามตูนมานะเพื่อน พร้อมยังเพื่อน
อ๋อกูน่าจะขาดลูกธนูอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวเดินมาติดๆแล้วมึง
กูบอกกูเก็บของก่อนรีบจังเลยเหี้ย
เดี๋ยวบอสหาย ไป
แก้ไหน
ตาม นะ
แล้ว
ออปชั่นนี้ยังเฟี้ยวเพื่อนเลย
ระวังบักแล้วกัน
อ่ะ
บักทีนึงคือมึงตายเลยอ่ะกูพูดแค่นี้แหละ
ไอโก้มาแล้วเว้ย แต่ถ้าเกิดกูหยุดเดี๋ยวน้ำแข็งจะหายเลย <laughs> ไอ้ แล้วไอ้โก้จะมายังไงอะถ้างั้น
มาแล้วเพื่อน
โก้มึง
ให้มันพายเรือมา
โก้ มึงมาทางไอ้เนี่ย อะไรนะ dungeon dungeon ข้างๆบ้านอะ dungeon แรกที่เราลงกันไปอะ มันจะมีเกาะบนต้นไม้อยู่ จะมีเกาะแยกอะที่กูบอกมึงอะ บอสตัวนี้เราสามารถตีได้นะ เฮ้ยตรงนู้นไม่มีอะไรวะ
กล้องไงเพื่อน
ไปไปดูกองก่อน เฮ้ยมึงไม่พึ่งน้ำแข็งเลยเหรอเพื่อนโอ้โหเจอกองนี้ น้ำแข็งกูนี่ไร้ประโยชน์ไปเลยนะ เพื่อนก็แบ่งกันคนละกองไม่ได้เหรอ อ๋อแผนที่
แผนที่ เนี่ย
แผนที่ประกอบวิ่งแทบตาย <laughs> ไปไปเดี๋ยวปะ
โอ้โห บักหมดไอ้สัตว์
เดี๋ยวปะ
ไปเลยเพื่อน มา แล้ว
ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ เออวะ นี่อ่ะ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 หูรถโคตรเยอะ เลือดอุ้ย เดี๋ยวมึงอยู่บ้านไอ้โก้อยู่บ้านปะ
กูได้งออีกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเราไปเติมไปเสริมเพื่อน เดี๋ยวจะเพิ่งฆ่ามันนะเพื่อน ลิงกินหัวใจตอนบุก โก้มาแล้ววะโก้เกิดเกิดที่บ้านป่ะมึงอะ
ไม่เกิดตรง บอสซอมบี้อะ
โอ้โห กลับเดินกลับมาบ้านเดินกลับมาบ้านเพื่อน แล้วก็ save ที่นอนไว้ที่บ้านเลยนะ เดี๋ยวสู้ไหวป่ะเพื่อน
จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันเพื่อนรอกูก่อน
หนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เดี๋ยวถอยกลับมาเพื่อน
ไอ้มันปล่อยเตามันปล่อยเตา
เตาอะไร มันไม่อาบน้ำแล้วเพื่อน
คนละเตาครับเพื่อน
<laughs>
ไอ้เตาตัวเล็กๆอะที่มันไม่ยากเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองก่อนกูขอฆ่าสักตัวเถอะเพื่อน
เอ
น้ำแข็งมันไปไม่เร็ววันนี้กูเจอปลาคาร์ฟด้วยวะเพื่อน
เออตาย เฮียเอ้ย
มามาเดี๋ยวกูกลับไปรับเดี๋ยวกูกลับไปรับเดี๋ยวไปรับไอโก้ด้วย
แต่กูรู้วิธีฆ่าไอ้ซอมบี้นี้แล้วอ่ะเพื่อน
ไปเห็นเหรอเพื่อน
มัน
จะโดนจับว่าไงเพื่อน
เอ้ย
คนนี้
เรามารวมมารวม เรามารวมกันที่บ้าน
พูดฮัลโหล พูด
เราต้อง เอาหัวใจมาให้กูทุกคนแล้วกูจะ
อ่ะ
รักทุกคน
ไอ้เหี้ย มีประโยชน์เลยเพื่อนนะ
แล้วไอโก้มาดิกูมารับไอเดียวที่บ้านแล้วเนี่ย
มันเข้าตรงไหนวะ
เดี๋ยวอยู่ไหน
มากูลงมาในบอสบอสซอมบี้กูจะมาเอาลาวากูเลย
เอาละ แล้วแล้วนั้นนั้นกูรออยู่ตรงบ้าน เอาไอโก้มาด้วย โก้มึงอยู่ไหน ไอโก้ โก้
ฮะ
อยู่ไหน
เอ๊ะอ๋อ
อยู่ที่เดียวเลย
ไอโก้ ว่าเราต้องตีวะ
มึง
นี่ไง
ตีได้ปะ
ฆ่ามันแล้ว
เวลามันปาปาดินน่ะเราก็ตีกลับไปไง
เออ ใช่ เวลาเราปาจริงนะแล้วเราก็ตีกลับไปแล้วพอมาโดนมันสตันปุ๊บมัน
อันนี้มึงจริงจังกันไหมเนี่ย
พอโดนมันสตันใช่ไหมเราค่อยตีมันโป๊ะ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 
อันนี้มึงจริงจังไหมเนี่ยเพื่อน
กูจริง มึงต้องตีไอ้ลูกที่มันปากลับไปโดนมัน
ฮะ โอ้โห
พอโดนมันแล้วมันจะสตันไว้พอมันสตันปุ๊บ เราค่อยฆ่ามันเราค่อยตีมัน
มันกลับมาบ้านเขาจะไปฆ่าไปฆ่าบอสตัวนู้นก่อน
โก้เอาไงไอ้ไอ้โจเอาไงจะตีบอส จะลองไหม
ไปฆ่าไปฆ่าบอสตัวนู้นก่อนดีฟ้าปะ
ถ้าเกิดเป็นไปไม่ได้กูให้ทีมหน้า
ไปฆ่าบอสตัวนู้นก่อนปะ
โจมาแล้วด้วย
เนี่ยกูรออยู่หน้าบ้านเลย เฮ้ยมีตัวยิงธนูด้วยวะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ อุ้ยน้ำแข็งก็เป็นโล่เหมือนกันได้เหมือนกันนะเนี่ย
จะลองว่าโก้ไปดูมา
จะฆ่ามันเองกับมือกูนี่แหละ
ไอ้โก้มานี่ก่อนกูมีอะไรจะโชว์ให้ดู
โอ้โหวะ
มาเร็ว รับรองว่ามีแค่กูคนเดียวที่มีตอนเนี้ย
โอ้ตายไปเลย แล้วกูกลับไม่ได้ไงประเด็นน่ะ
มึงอยู่ไหน เดี๋ยวเวลาไปก้มอะไรเพื่อน
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะกูต้องวิ่งกลับ
ไม่ลืม
บอสชอบเลย
ไม่ได้ลืมไว้เหมือนมันหยุดอัดเองวะ
บอสบอสที่อะไรนะ
บอสซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยเหมือนมันหยุดอัดเองวะ
โจโจไปที่โจไปที่ไปตามตามมาตามมา
ไปบอสซอมบี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันมันอยู่ข้างหลังบอสซอมบี้
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูความจำก่อน
ให้ตัดบ้านกับ จะปราสาทน้ำแข็ง
อืม อ่ะไปที่ไอ้บอสซอมบี้ตอนนี้กดอัดแล้ว ถ้าไม่ได้อัดก็แสดงว่ามัน stop เอง
ใครมันขุดอุโมงค์จากไอ้นี่วะ
แล้วกำลังเดินไปที่ปราสาทนะเพื่อน เราเราต้องตบก้อนหินสะท้อนแล้วมันตันเราถึงจะฆ่ามันได้นะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ creeper ก็ไม่ได้อ่าน
โอ้ที่ไหนอ่ะ
กำลังไปที่ปราสาท
ต้องมีบอสเพิ่มอย่าง
ได้ดาบได้ดาบเพิ่ม
ได้ได้ดาบเดิมเหรอ
จะเป็นดาบอันเดิม
มันให้
มา
มันให้เกาะมาปะเกาะแบบโดนแล้วไม่แตกอะไรแบบนั้น
โก้ตามกูมา
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ว่ามันจะเป็นยังไงวะ
เฮ้ย วางหายวะเพื่อน เพื่อนวางหาย เฮ้ยวางหายเดี๋ยว
โก้ไปไหนอะ
ก็ไปปราสาทเนี่ยเหรอ
มาทางนี้ตามกูมา
เราไม่ได้ปัด
ปราสาทหายวะ
บ้ามันจะหายไปไหน
กูหลงทางมากกว่า
จริง ปราสาทหายนี่กำลังกลับไปที่บ้านจุดเริ่มต้นแล้ว บ้านจุดเริ่มต้นเราหายเหมือนกันวะ
หายไปไหนเพื่อนมึงโลกแล้ว
เนี่ยตัวนี้อยู่ตรงเนี้ย อันนี้อยู่ตรงดัน ดันต้นหินนะ
โจโจกูอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
เจอ เจอเชื่อปะ ไปทางไหน
หัวโก้ก่อนโก้ช้า โก้ติดตามอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ว่ากดอัดแล้วนะเว้ย
หงุดหงิดหงุดหงิด ไอ้เหี้ยกูกำลังเอาเลยไอ้สัส แทบสำลักไอ้เหี้ย
เฮ้ยวังหายวะ ไอ้โก้วัง
มาดิ ตามกูมา
ถ้ามึง รอพวกมึงโย มาเดี๋ยวกูถือเนื้อละเดี๋ยวเพื่อไปตีโดนอีก
ไอ้มาดิมาดิมา
แล้วดูไอ้โก้มันตีกูดิเดี๋ยวหมามันกัดกูแล้วกูจะฆ่าหมามันไปเลย หมามันกัดกูแง่มเดี๋ยวกูฆ่าทีแน่ นั่นไงนั่นไง นี่อ่ะนี่อ่ะกัดกู กัดกู นี่
โอ้
กูบอกแล้วมึงตีกูเดี๋ยวหมามันก็กัดกู
กูไม่ได้ตั้งใจนี่กูถือกระดูกมาแล้วไปชนนี่
แต่ที่จะมาช่วยฆ่าบอสเอามาเอามากัดกู
ไม่ได้ตั้งใจ
เอาจะแล้วกลับมากลับมา
เออไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยโก้ชายก็ถือว่าลงอีกเนี่ย
โอ้ยเนี่ยกูวิ่งตามอยู่
ไปแล้วไปแล้ว บอสสามตัวไม่ได้อาสักตัว เดี๋ยวมึงก็วิ่งเร็วเกินเพื่อน มึงพามึงพามึงพากูไอโก้เดินรอบกรอบแล้วอ๋ออันนี้แมงมุม ที่กูชวนไอโก้ดูอยู่
เนี่ย กูว่าในเนี้ย ต้องมีนะเนี่ย
ข้างบนเนี่ยมีแมงมุมอยู่เพื่อน มีประมาณยี่สิบตัว
สรุปเป็นบอสแมงมุมเหรอ
ไม่ใช่ในถ้ำเนี้ย
นี่แมงมุมอยู่
โก้เข้าถ้ำดิ เข้าไปได้
เออไปนะ
อุ้ย มีหีบมีหีบมีของด้วยนะ อุ้ย อะไรแดงๆมันคืออะไรวะ อุ้ย ก้มมาช่วยดูอะไรแดงๆดิเพื่อน
เห็นเชี่ยไม่รู้แต่ที่รู้
เฮ้ยมึง save ไว้หน้าหน้านี่ยัง save ไว้
กูว่าแมงมุมชัวร์
เอาละ
ดูเลยไปดูเลย
save ละกำลังไปเพื่อน
เออ แม่ เขาเผาอ่ะ เฮ้ยเรียกใครจุดไฟ
กูนี่แหละ
กูจะไม่
เฮ้ยมันต้องใช้อะไรตีวะถึงจะเร็วอ่ะ
เออ
มันต้องใช้ดาบตี เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ขุดช่องอื่นเพื่อไปแทนนะ
เราไม่เอาไอ้แมงมุมตี ตามตามตัดวะ
ถ้าตรงนั้นมันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเราก็แค่ขุดดินออกแล้วไปทางอื่น
เฮ้ยเราต้องใช้ดาบธรรมดาที่ไม่ใช่ดาบ จักรวรรดิ เนี่ยว่าต้องเป็นบอส skeleton แน่
กูก็บอกอยู่มอสแมงมุมไอ้เหี้ยใหญ่เยอะขนาดนี้เป็น skeleton มึงบ้า skeleton ปล่อยใหญ่แมงมุมบ่ มึงก็เห็นอยู่ว่าเป็นแมงมุม มึงก็ยังบอก skeleton
โอ้ยโอ้
โอ้โหลูก
โอ้ถอยโอ้ถอย
ลูกตานะแมน
โอ้โอ้ระวัง
โก้เขาไม่ระวังหรอกเขา
สุดไปแล้ว
โอ้กูตายแน่เลยเฮียอยู่ไกลโก้เนี่ยเรียบร้อย
อ้าวแล้วมึง
มึงไม่ตายหรอกแต่กูนี่แหละตาย
โอ้เจอตะกตานะแมนวะ
ไม่เป็นไรกูอยู่ฝั่งข้ามกับโจไป
ไอ้เหี้ยตกตกไฟ
<laughs>
โดนลาวาต้มตายแน่
ต้องการทอสอะทอสไป
เฮ้ยบอสบอสขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกก็กูเดินลงมา แต่กูมองไม่เห็นนะไม่อยากลงไป มีใครมีไฟบ้าง
กูผ่านไปไม่ได้หรอวะ
อุ้ยอุ้ยไอ้โก้มึงตีกูเหรอ
ก็อะไรกูอยู่นี่ กูยังไม่ได้ลงไปเลยโทษกูเฉย
อ๋อไอ้เดียว สรุปมอสบอส skeleton ตัวเดียวเราเลย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาว่ะ เอ้ยกูไม่มีโล่ว่ะเพื่อน
ไม่บอสอะไรวะ
ทำไม ยังไม่เจอบอสเจอแต่ลูกกระจอก ป่าเพื่อนพร้อมแล้วป่ะ
เฮ้ยกูไม่มีโล่นี่ว่า
เออกูก็ไม่มี
ครับ
กินหัวใจบุ๊กวิ่งลงมาแล้ว อุ้ยนี่มันบอสตัวสุดท้าย เป็นโถงเลย เป็นโถงเอ้ยเป็น skeleton วะ skeleton ตัวเดียวเหรอวะเป็นลูกน้องวะ หนึ่ง ทีที่สองอุ้ยไม่โดนทีที่สาม ทีสี่ อีกทีหนึ่งทีซ้ายทีที่ห้า ทีที่หก โอ้ยหกทีแม่งไม่ตายเหรอ เจ็ด โอ้โห skeleton ตีเจ็ดทีเลยเหรอวะ โอ้ย มา
คนเท่อู้นั่นไงโจ ว่าไง
โอ้ยบอส บอสบอสอะไรวะ อ๋อบอสแมงมุม โอ้โหมีสองหลอดเลือด เดี๋ยวถือลงไว้
เอาไปสองตัวมี โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ตีไม่โดนวะ
ตายแล้วเพื่อน
โก้ไหมกูหนุนแล้วเพื่อน ตีไม่โดนวะ เออวะตี
โอ้
ตีไม่โดนวะไอ้โก้ ทำไมมันตีไม่โดนวะ
กูว่ากูว่ามันต้องเอาทำอะไรสักอย่าง
ทำอะไรกับยายเหรอ โอ้ย ว่าโดนลูกแมงมุมนี่นะค่ะ ไม่โดนแม่
ไอ้เชี่ยกูว่ากูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่โดนแม่มันฆ่าโดนลูกมันเนี่ย ต้องใช้ธนูวะเดี๋ยวเราเอาธนูมาแล้ว ก็มันสู้อะไรมาวะ
กูคือลูก
เนี่ยมันต้องทำอะไรกับใหญ่มันแน่เลย ใช้โล่ต้อนใช้โล่ไอ้นี่เหรอ เนี่ยตีไม่โดนนะเพื่อน ตายแล้ว ฮะ ตายแล้ว เดี๋ยวอยู่ไหนเพื่อน
ตายแล้วเพื่อน
พ่อพอรู้ไหมว่าทำอะไรได้เพื่อน
หรือว่าเราต้องใช้ดาบธรรมดาวะ ไม่ใช่หรอก
มันต้องมีกลไกอะไรนี่ไง ไอ้บอสนั่นเรายังต้องสะท้อนไง แต่โก้แม่งมาเปิดกล่องแม่งไม่ไม่รอพวกเลย
ใช่
เออว่ะเราต้องใช้ดาบธรรมดาเพื่อน มันต้องใช้ดาบเหล็กว่ะ ก็ก็มันมาแล้วเพื่อน เหมือนว่าเราจะต้องใช้ดาบเหล็กว่ะ พวกมึงลองใช้ดาบเหล็กไปสู้ด้วยเพื่อน อืม อ้าเมย์มันมาเพื่อน กูอยู่ไหนวะ
กูสู้อยู่เลย
เดี๋ยวกูเล่นลาวาเลยเอ้ยลาวาเลือดรถเว้ยเดี๋ยว มันมีบอสตัวหนึ่งเลือดรถอยู่
กูว่ามึงคิดไปเองว่ะเพื่อน
ทำไม อ๋อ มา อ่า
นั่งแม่งไอ้เหี้ยกูนอนแล้วไอ้สัตว์ กูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันตีไม่โดนอะ ก็กูพาเพื่อนมาหา
โอ้ยเหี้ยพรุ่งนี้ทำงานอีกโอ้ยเออ
เนี่ยมันมีมันมีไอ้เนี่ยรถเลือดรถอยู่ตัวหนึ่ง ดูแคปไปให้ดู แต่ไม่รู้ว่าไอ้โก้ทำอะไรไปหรือเปล่า
กูว่านะ เขาน่าจะให้เราแบบ ผ่านไป สาม ตาม ตามลำดับอ่ะ
ไม่นะ
เพราะในป่านั้นเราก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะเว้ย
หมดแล้ว
ตายเนี่ย
กำลังล่อบอสไปที่ลาวา เปลี่ยนแมปกันก่อนเถอะเพื่อนเดี๋ยวค่อยไปหาความรู้ที่หลัง มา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  มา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  ไอ้บอสมันไม่ตีกูอ่ะ อ๋อตีกูละอ๋อซอมบี้ไม่ใช่บอส เออบอสตีกูแล้วเพื่อน ใครไงก็ไม่